ทุกคน ฮอดแล้วเด้อ โอ้ย
โอ้ my god
ปะติโท ปะติ
นี่มันมหาศาลนี่หว่า
กะละมัง
ฮอดบ้านอ้ายมีซอแล้วทุกคน พาสองแม่ลูกมากินข้าวกินน้ำ คนพิการว่าสั่งเผ็ดพร้อมเด้ เจ้ากินได้บ่
บอกคนพิการ
<laughs> บ่ได้บ่
เอา เนี่ยใช่ว่า
โอ้ย ขยะเต็มรถ
สวัสดีครับ วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aun bannok พบกันเช่นเก่าเช่นเดิมทุกคน
โอ้ย เกือบแล้ว
แตกต่าง เฮามีลูกสาวเลย ลูกสาวลง
พาลูกมาเลาะเด้อทุกคน
ลูกสาวหลงป่ามาแต่ไสคะ
หลงป่ามาแต่พ่อ เอ้ย พ่อแม่ไปอะไร พ่อแม่นอนก็เลยหนีออกมา
เขาตื่นเบิดแล้ว
พ่อแม่ตื่นเบิดแล้วเนาะ เหลือแต่พ่อเพิ่นกำลังอาบน้ำอยู่ นิตารอบ่ไหว
รอบ่ไหวย้อนว่าหิวข้าวทุกคน
ใช่แล้ว
ข้อยแต่งตัวเร็วบ่
เร็วอีช่าง
เอ้า
แต่งตัวหันว่าอยู่ แต่เซ่อๆ ซ่าๆ อยู่ค่ะ
เออ อยู่ถือ
เอ้า
นิตาว่า
ใจเย็นๆ คือรถขายโอ่งนี่ไปเรื่อยๆ
ใจเย็น คือน้ำลวกไก่
เออ
บ่เย็นน้ำเนาะ หิวเนาะ
พานิตาไปเลาะบิ๊กซีข้างบ้านนี่นะทุกคนเนาะ อยู่
ที่หน้าบ้านนี่แหละ
บิ๊กซีใกล้ๆ บ้านนี่แหละ
ใกล้บ้านนะ
ประมาณ
เด้อ วันนี้คนเยอะเด้อ
ประมาณ 600-700 เมตร
1 เมตร
1 เมตร นิตากับบิ๊กใหญ่ ครอบครัวบิ๊กใหญ่ก็ยังบ่กลับเนาะ สิกลับลาวอยู่บ่ตา
บ่
จะปิดเทอมมื้อใดก็ เอ้ย บ่แม่น
เดือน 9
จะเปิดเทอม
เปิดเทอมเดือน 9
นิตาอยู่นี่กะ นิตากะไปเฮ็ดงานกับพ่ออันมื้อนึง แม่หวานต่อสลับกัน อันดับแรกกะเบิกเงินค่าข้าวไว้ก่อนเด้อเฮา
เจ้ากินทอดไข่ ตุ๋นไข่แล้วก็แล้วตัว
เออ
แม่นบ่
เขาไปอยู่แล้วค่ะ
เอ้า
เขาไปอยู่ตรงนั้นเสียเขาคิดตะไคร้ตะไคร้
เออ เขาจะกินไข่ มีตำบักหุ่งซะแล้ว ถ้ามีตำบักหุ่งข่อยอยู่
เออ เราเป็นคนที่มักกินตำบักหุ่งแฮง
เจ้าก็กินเผ็ดได้ตา
ค่อยชอบเนาะ
บาดนี้เฮาสิแวะซื้อน้ำ 20 บาทก่อนทุกคน สวรรค์อยากกินกาแฟแฮงเด้อ
ตอนนี้นิตาอยากกินข้าว
นิตาหิวข้าว เดี๋ยวจอดซื้อกาแฟก่อน
ซื้อกาแฟ
ไป ร้านเก่าร้านเดิมเฮาทุกคน ใช่ ร้านนี้ล่ะ
หนูขออันนั้นหน่อยนะ หนูอยากกิน
ลงไปกับพ่ออ่านไป นี่
ไป ลงไปกับน้องไป
เอาไปด้วยกันหมดน่ะ ถ้างั้นน่ะ
โอ้ย
ไปกับลูก
ไปด้วยกัน
ไป
อย่าขี้เกียจสิยายตุ๊ด
เออ
มา ลุกค่ะ
อย่าเป็นคนขี้เกียจ
ค่ะลง
อ่ะ ลงก่อนค่ะ โอ้ย แวะซื้อกาแฟก่อนเนาะทุกคนเนาะ กาแฟใกล้บ้านนี่แหละ สั่งหยัง
บ่สั่ง ให้เพิ่นสั่ง
เอาไข่มุกใส่ข้างล่างเหรอคะ
เอาไข่มุก เอาโรมาหรือเขียวธรรมดา
เอาโรมา
ชาเขียวธรรมดา
ธรรมดาบ่
หนูเอาข้าวเข้มข้นนะคะ แม่ หวานหน่อย
เอาโรมาก็ได้ค่ะ
หลายใจเนาะเจ้าเนาะตาเนาะ
โอ้ย ลืมเอากางเกงมาใส่ ซิปจ้ะแม่
ลืมเอากางเกงมาใส่ แวะซื้อกาแฟก่อนทุกคน
ซิปมัน ซิปมันพัง
แวะซื้อกาแฟก็สิไปหากินข้าวกินน้ำ ฮองท้องหน่อยหนึ่งเนาะ บิ๊กใหญ่น่าจะพากันไป ใหญ่ชวนไปบ้านอ้ายมีซอแหละทุกคนเนาะ ลูกของเฉลิมพลนั่นแหละ อ้ายนักร้องมีซอนั่นแหละทุกคนเนาะ บ้านลาวอยู่ใกล้กันนะ บ้านตรงข้ามกันนะ แต่ว่าบ้านอยู่บ้านคำเจริญ บ้านเดียวกันนี่แหละ สองแม่ลูกเพิ่นหุ่นคือกันคัก แม่สวะ
ตัวเองจ่อยแต่เห็นเนาะ
แม่หวานกะตุ้ย เจ้ากะตุ้ย ไปทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บิ๊กซี เดี๋ยวซื้อกาฟงกาแฟก่อนเนาะ พุ้นเด้ ใส่แว่นพร้อม
ใส่คือกันเด้ มื้อนี้เขาแต่งตัวคือกันพร้อมเด้ แนวๆ นี่เบิ่งเถอะ
หาซื้อกาแฟกับแม่เนาะ แม่ลาวกำลังส่ง
หนูชอบกินชาเขียวมากเลย
อันนี้ถ้าเจ้าบ่มักไข่มุกนี่ อันนี้ดูดไข่มุก ตัวนี้แบบดูดธรรมดา
ไม่ หนูชอบไข่มุก ตอนนั้นหนูไม่ได้กินอะไรนะ ชาเขียว 1 เดือน แล้วพอหนูได้กินแล้วหนูกิน 5 วันติดกันเลย
เจ้าก็ตุ้ยไง เวลาเจ้ากินเยอะ เจ้าต้องกินน้อยๆ กินวันละแก้วหนึ่ง เจ้าต้องกิน 3 วัน
นะ
จอกหนึ่งเจ้าต้องกิน 3 วัน เจ้าถึงจะไม่อ้วน แม่หวานเจ้าบ่ทันแล้ว นั่งอยู่
จ่ายเหรอวะ
ยังบ่ได้จ่าย เจ้าไปจ่ายติล่ะ เก็บเงินจักบาท
จักพัน จอกแล้ว
จอกละ 35 บาท จักพันหมู่นี่ มันถืกอยู่ร้านนี้ แซ่บพร้อมนะ แซ่บอยู่เดี๋ยวว่า ร้านอื่นบางร้าน 40 50 รสชาติก็ส่ำสูสีกันนะ
โรมามันคล้ายๆ อันอเมซอน
มันมันๆ นะ กาแฟลาวแซ่บร้าน แต่ว่าแม่หวานลาวมัก <coughs> มาทุกคนเนาะ ตอนนี้มาฮอดโลตัสวารินชำราบเนาะ พาสองแม่ลูกมากินข้าวกินน้ำ เพราะว่ามันหุ่นคือกันเด้ บ่ฮู้ว่าสิกินหยังเนาะทุกคน ก็สิย่างเข้าไปเบิ่งข้างใน แต่ตอนแรกว่าสิกินอยู่บิ๊กซี มันบ่มีตำบักหุ่งเนาะ โซนอาหาร เลี้ยวซ้าย เจ้าสิกินหยังตะ
ตำบักหุ่ง
ไฟกระพริบเลย
พริบเนาะ ก็ไอโฟน
กินตับหยังตะ ตับหยังแซ่บเฮา ฮะ กุ้งสดบ่ เอาตับหยัง วัด เอาตับอะไร
อย่างเดียวคือตำกุ้งสด
ตำกุ้งสดเหรอคะ เอาไป คนพิการว่าสั่งเผ็ดพร้อมเด้ เจ้ากินได้บ่
จะบอกคนพิการ
<laughs> บ่ได้เว้าให้เจ้า กินหยังตา ก๋วยเตี๋ยวอยู่ฝั่งพุ้น กินหยัง กินหยังตา มีแต่แนวเป็นตาแซ่บทุกคน มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเนาะ พุ้น อันนี้ก็เป็นตาแซ่บ
ไปฝั่งนั้นก่อน
อันนี้ก็เป็นตาแซ่บ เอาอะไร สั่งอะไร เอา
ไปค่ะ ลูกไปสั่งที่หลัง
เอ๊ะ จะกินยัง <coughs> ไม่รู้จะกินอะไรนะ
นี่ก๋วยเตี๋ยว อ๋อ ข้าวหมูกรอบเนี่ย
ข้าวหมูกรอบ
นี่ค่ะ ข้าวหมูกรอบ เครื่องเขียวเขาไม่ได้เอามาหรอ
บ่ ไม่ได้กลับไปเอาเลย เขาจะกินยังวะ สั่งข้าวสั่งน้ำก่อนทุกคน เจ้าสิกินยังเนาะ แล้วก็ไปสั่งร้านพุ้นก็ได้ ถามเขาเด้อ ตาจะเอาหยัง ไปเอาพุ้นไป ไปถามตำบักหุ่งน่ะเจ้าน่ะ เอา หมูทอดกระเทียม เอานี่ เป็นกะเพราบ่
จ่ายบัตรหรือสแกนคะ
สแกนครับ เอากะเพราหมูสับก็ได้ครับ จักสิกินหยัง จักสิกินหยังแต่ละคน หาแนวกินยากยาก
จ่ายสองอันเลยนะ
สแกน
มาทุกคน สาวหวานก็สั่งกะเพราเนื้อเนาะ แล้วก็บ่าวอั๋นก็กินกะเพราหมูสับเนาะทุกคน ให้สาวนิต้าเพิ่นย่างไปเอาช้อน <laughs> ให้เพิ่นไปเอาช้อนมา แล้วก็เพิ่นสั่งข้าวหมูแดงเนาะ กับตำบักหุ่ง ตำกุ้งสดเนาะทุกคน มารอเบิ่งว่าเพิ่นสิถืกใจบ่ เพิ่นตื่นขึ้นเพิ่นก็หิวข้าวโลดทุกคน <laughs> มา นิต้าเพิ่นก็ได้
ส้มตำอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวรอส้มตำก่อน นิต้ากินอะไร
ข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบ
<laughs> อ่ะ ซิมเบิ่งคำหนึ่งก่อนรอตำบักหุ่ง อ่ะ แซ่บบ่ เดี๋ยวให้นิต้ามาซิมเบิ่งเด้อทุกคน ตื่นมาเฮาก็หิวโลดเนาะ ชิม
ตอนอาบน้ำอ่ะ
ใช่ไหม ชิมดูคำหนึ่ง เดี๋ยวเรามารอส้มตำกัน เดี๋ยวให้นิต้าชิม ระวังเหี่ย
หนูชอบแบบว่าตำกุ้งสด ตำปูม้าอะไรอย่างเงี้ย
ดู บ่าวอั๋นเอาตำบักหุ่งมาเสิร์ฟลูกสาวเพิ่น
ตาจะบ่กินตำบักหุ่งบ่ ให้คนกินเองก็ได้เด้อ เจ้าบ่อยาก เอ้า แต่ว่าเจ้าสิบ่กิน
เอาให้ซิมตำบักหุ่งเบิ่งคำหนึ่ง
แต่ว่าเจ้าสิบ่กิน
ให้สองพ่อลูกเพิ่นซิมเบิ่ง เอาน้ำข่อย โอ้ แซ่บบ่ ยัง
ทานไงก่อน โตๆ เนาะ
ยัง เออ ได้อยู่ อ่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งนิต้าเด้อ
เออ ไอ้เนี่ยนิต้ากินเผ็ดได้ทุกคน
เออ
เผ็ดด้วย
ได้อยู่
ก็หนูสั่งเผ็ด
ถ้าเป็นตำบักหุ่งแบบซาเผาอยู่เทียบเลย แซ่บ
แค่นี้แหละเหลืออีกแล้ว ร้อนมากิน
โอเค ให้ทุกคนกินก่อน มา
กิน เขากินน้ำเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า จะหิวแห้งวะตาหิวข้าวแห้งวะ ปกติเจ้ากินข้าวจักโมงตอนเจ้าอยู่กับ อยู่ปากซอง
ตื่นมากิน
ตื่นมากินรถ
ตอนเพศก็มากิน
ลดหุ่นบ่ ตอนแรกก็บ่กิน
ตอนเพศกินตอนเพศเอ้ยตอนเพศกินตอนแรกมากิน
เอ๊ะ มันขึ้นเจ้าก็กินสั่น ไปแล้วคนกินข้าวกินน้ำก่อนมาเนี่ย
ก็อยู่นี่ไม่ได้อยู่นั่นเนาะ
เออ ไปทุกคนกินเรียบร้อยแล้วเบิด
จะไปกินไอศครีม
ไปกินไอศครีมไป กินเป็นเพนแหละไปหากิน แนวมันหวาน อันนี้โซน ของเหรียญเนาะทุกคนนี่แหละ โอ้อันนี้ก็เป็นแต่แซ่บใช่ปะ เป็นแต่แซ่บเนาะ ทุกคน นะอิ่มเข่าแล้ว ซูชิก็เป็นแต่แซ่บไอติมก็เป็นแต่แซ่บ โทรศัพท์ก่อน
อยู่ไหนไหน
แอป TCB ก็ได้กสิกรก็ได้ กสิกรก็ได้ ฮะ เอาอยู่ เอาคนใหญ่ก็ได้ เอา
เนี่ย
สั่งว่าเหมือนกันก็ได้ไป อะไร
กินซูชิ
ไหน
เราซื้อซูชิไปกินอยู่ที่บ้าน
เจ้าสิบ่ไปน้ำพ่อเจ้าบ่
ก็ไปซื้อไปกินอยู่นะ
ไปจังไปเบิ่งเอา
เอากล่องนึง
เอาเซ
หนุ่มมีซอเอาไปกินอยู่หนุ่มมีซอ
<coughs> สั่งแล้วบ่ พามากินไอติมทุกคน ว่าเจดอนโทรมาบ่นี่ เจดอนโทรมา มาเหรอ ไป
เราไปซื้ออะไรอันนั้นต่อ
มาถ่ายรูปให้หน่อย
เนี่ยไปโทรมา
ดาราวอน ดาราวอน
อ้วนโทรศัพท์
ดาราวอนผู้แม่บอก โอ้ไอติมเมียจ้ะ
โอ้เปา ฮัลโหลเปา เออ ของกินยัง
ไอติมของอันนี้มากเลย
เนาะนึกว่าเลยนะ
แม่ มีเยอะมาก
ตักเซ่อะ
พวก กินกับตำบักหุ่งนี่บ่ พวกปิ้งพวกหยังนี่บ่
เราไปซื้ออันนั้นต่อเอาไปซื้อไอติม
โอ้
ซื้อของ
เออเดี๋ยวกูเบิ่งไปให้
เอา
เออ
เค้ก
อร่อยแต่รู้สึกไม่เป็นไอติม
ไป
ใครที่ไม่ชอบเค้กซื้อร้านนี้เลย
ถือก่อนถือให้ก่อน
มันจะละลาย
มันจะละลาย
มา
เออกระถือมือหนึ่งกินน้ำรส
ไป
เนต้าอยากกินซูชิอีกแล้ว
ถ้าใคร
แม่บอกอันจะซื้อให้ด้วยขอเงินหมดแล้ว
โอเค
ไปเบิ่งดีกว่าไป
พ่อซื้อให้หน่อย
โอเคค่ะลูก ลูก
เอาชิ้นหนึ่ง
เอาชิ้นหนึ่งนะคะลูก
ชิ้นหนึ่งก็จะ
เอาชิ้นละ10 บาทนี่ มันก็ได้หลายชิ้น
อันนี้ไม่ต้า
เอาของเอาหน่อยเอาของ หาของ
เป็นจะแซ่บแต่แซ่บทุกคน
อยากกิน
เป็นจะแซ่บมาตาเนาะ
เบิ้ง ฉันจะกินฉันจะกิน
ก็จะมา กุ้งบ่
แซลมอน
อันชิ้นแล้วก็ได้ สาหร่าย
สาหร่ายเออสาหร่าย
ของฉันชิ้นหนึ่งเอาใส่ไว้หน่อย
ปานนั้นจม ปานนั้นบ่นว่าตัวเองอ้วน พรุ่งนี้ค่อยลดบ่ตา
ไม่ได้บ่นซะหน่อย
เอานี้หน่อยชิ้นหนึ่ง
พรุ่งนี้ค่อยลดน้ำตาเนาะ สองแม่ลูก
ทำอย่างนี้ถูกแล้ว
ได้ทุกคนฮอดแล้วดู
พี่โถ
อุ้ย
my god
ปฏิโทปฏิ
นี่มันมหาศาลนี่หว่า
กะละมังถังแต ก
ฮอดบ้านไอ้มีซอแล้วทุกคน
ฮันนี่เลยโอ้นี่มันมหาศาล
นี่รถพอบิ๊กเลยนะ
ปะโท อู้สมพอเราอันออกมาอยู่นี่เด้อทีแล้วมากวงมาควงอ้ายเฮ็ดจังได๋สิได้ซ้ำนี่แล้วทุกคน
ที่เราบกวง
ป้าดรถแล้วมีสามคัน
โอ้ โตโตมาโตมาโตพ่อพ่อจอดนี่ละแล้วมา จอดนี่ละตา
นี่มันมหาศาลนี่
อะไรนะ
นี่มันมหาศาลนี่
พูดไม่ถูก นี่มันลาดสวังไหมล่ะ
เออใช่ ดูนั่นเขาจะทำอะไรอีก
มาทุกคนมาเอาอันมันนองปิดคลิปเลย เดี๋ยวเข้าสิเขาไปข้างในเด้อทุกคนไปเอาแนวกินแนวอยาก
นี่มัน
นี่ทุกคนเขาไปแวะซื้อไก่อยู่หันน้อยหนึงเนาะ
ได้ยัง
มาชมสู้ซีเจ้าตาไปทุกคน คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละจะไปเบิ่งต่อในคลิปบิ๊กใหญ่เนาะ
แม่
ช่องบิ๊กใหญ่นั่นแหละ
โอเค
มาเล่นบ้านไอ้มีซอ
ไปเด้อ
บ๊ายบายหลังไงคักเนาะทุกคนไป
ตื่นเต้นแห่งทุกคน
พี่วันพี่วันมาสิเฮ็ดคลิปตลกเขานี่ เบิ่งเพิ่นลองถ่ายก่อน เป็น จักกะถือจังสิที่แม่
มาทุกคน ตอนนี้ห้องกับเขาออฟฟิศมา
ใช่ เราก็จะมาเอา
โชว์รูมมาเอาเสือเนาะ
ใช่ เราจะมาเอาเสื้อแล้วก็
เสื้อใคร
ตรงเข้าไปเลย
เสื้อใครคะ
เสื้อใครไม่รู้แต่ที่รู้ๆมาเอาเสื้อ
เขากลับมาจากบ้าน
ตรงไป
ไอ้มีซอเลยนะทุกคนเนาะเขามา BM นี่แหละ มาเอาเสือบิ๊กใหญ่เสือ นอนั่นแหละเพิ่นนั่นแหละ
น้อย
ตรงป้ายตรงป้าย ตรงป้าย
เสือนอนแตดเพิ่นนั่นแหละทุกคนเนาะ
ตรงป้าย
เพิ่นสร้างเขาเจ้าแก่แต่รอบเมื่อกี้
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเอาหัวซุกเข้าไป
เขาเห็ดมันอยู่
เลี้ยวขวาเออ โอเค
ตอน
จอดตรงนี้แหละ อย่าให้กรีดเขากับพ่อโอเคอ่ะถือเอาพอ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  เขาเริ่มแค่เอาถือเอา
เทศบาลไปเอาเสือทุกคน
ไป
ถ้าสิไปต้องไปบ่
ลงไม่หวานไปนะ
ไปเราก็ไปแม่บ้านถ่า ไปเบิ่งก่อนอย่าเพิ่นเอาเสือมาบ่ได้ มันหลายบ่ สวัสดีครับ ครับผม เดี๋ยวทุกคนเนาะ เสื้อบิ๊กใหญ่เนาะส่งมาที่อยู่ที่ทำงานเมียผม ส่งมาที่อยู่ ที่ทำงานสวรรค์
W E โอเค
ไป อยู่ศูนย์ BM นี่แหละทุกคนเนาะ สวรรค์เฮ็ดงานอยู่เบื้องพุ่น ชั้นสองเนาะ อันนั้นเป็นฮาร์เลย์ มือหนึ่ง ศูนย์ BM อุบลเนาะ
สบู่อยู่ไหนคะ
อยู่นี่ค่ะ
สบู่มาแล้วบ่
แล้วหนูขอแกะให้
เห็นไหม
ขอเป็นคนแกะ
แกะอะไรคะ
แกะสบู่ มา
ไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้าน
บ๊ายบาย แบกไปส่งพ่อ
โอ้ฮอดบ้านแล้วทุกคน มาเสพขยเสพบ้านเจ้าให้
ฮะ เอาเนี่ยเซวา
สบู่หอดสิ โอ้ยขยะเต็มรถเลยอะไร
เดี๋ยวเปิดให้
บ่ได้ <laughs> เคยถามบ่ได้
สวยถึงแล้วเบิ่งเบิ่นเออ เออเอาลูกสาวเจ้าได้ย้อนเด้อ โอ้ มันไปเลยวะ ฮะ ตาไปอยู่บ่
ไปไปไป
ไปโหลดสาวๆเจ้า เอาตาโทรศัพท์ข่อยมาเนี่ยเถิน
โอ้ยลูกอีกอะ
เอาจอข่อยมานำ
สภาพคน ไปก่อนเด้อ
เฮ้ยบอยเมื่อกี้
โอ้ย
ตาเอาโทรศัพท์มาข่อยเนี่ย
อันนี้ อ่ะ
เอายาสูบกับสายสาตั้งขางมานำ
อุ้ยนอ
พี่วันก็ขาย
ตั้งขางรถประตูรถนะ ลงไป สายสาดข่อยนะ
อ๋อ
สวรรค์พาไป
นี่นะ
ให้สาวๆกันไป เห็นอยู่บ่
เห็น
บ๊ายบาย
ประตูให้หน่อย
ให้ สาวๆเพิ่นไปซื้อของแล้วทุกคน
พ่อนะ
โอ้
งานนี้ก็บ่เห็นมา
อิหยัง เฮ็ดหยัง ฮะ
บ่เห็นไวไฟเลย
เอ้า คือสิบ่เห็นไฟดับบ่
เห็นแล้ว เห็นแล้วมันเชื่อมมาได้นะ
ไส คือสิเสื่อมบ่ได้ เพราะมันเปิดไฟบ่
จูบปากกูเลยชักเอา
ของพี่ไวไฟสิ
อิหยัง
รหัสอิหยังก่อน
บ่ได้ ไอ้ AUN 1ฮอด6 ฮอดบ้านแล้วทุกคนเฮาสิให้สาวๆมันไปตลาดเนาะ
เอาไปหรือว่า ดึงบอกโทรศัพท์จะ
เครื่องบิ๊กใหญ่ก็ฮอดแหละเสือมันนั่นแหละ พอทุกคน
อ้าวเชื่อมก็บ่ได้โอ้ยตายแล้วไม่สามารถเข้าร่วมเครือข่ายได้
บ่ได้ไปนี่
A ใหญ่ N ใหญ่
เอน้อยเอน้อยเบิดตัวน้อยเบิด ตัวน้อยเบิดได้ล่ะไปทุกคนจังพอกันคลิปหน้าแล้วทุกคนขอบคุณทุกคนที่เบิ่งจนจบคลิป
แน่ไม่ได้
เอา Wi-Fi กูคือบ่ขึ้นวะ
นั่นแหละยังว่าจังเป็นหยัง บ่ได้
ไปทุกคนพอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เบิ่งจนจบคลิปเด้อเนาะอย่าลืมเบิ่งโฆษณาซอยเฮานี่เด้อทุกคนเนาะ นี่แหละ คลิปเฮาก็สิอ้อมๆแอมน้ำบานน้ำมนต์นี่แหละทุกคน ไป พอกันคลิปหน้า มีหยังซื้อเมื่อบ่ได้ก่อนนี่ มันอยู่จังมื้อก่อนนี่
อยู่อีก7-8 มื้อพุ่นแหล้ว
ประมาณ 7-8 มื้อแล้วทุกคนเนาะไปจะพอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย